เงื่อนไขที่สาม อ่าเรามาดูเงื่อนไขที่สามกันนะครับเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะนะครับเงื่อนไขที่สามนะฮะ เงื่อนไขที่สามเขาบอกว่า A นะครับมากกว่า B นะฮะอ่าแล้ว B เนี่ยเปลี่ยนเครื่องหมายเลยนะกลายเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ C บวก D นะครับแล้ว C บวก D เนี่ยเท่ากับ E นะฮะโอเคครับตอนนี้เราเอา B กับ B เป็นตัวร่วมจริงป่ะนะครับเพราะมีทั้งบ้านชั้นบนและบ้านชั้นล่างนะฮะเพราะฉะนั้นวาง B กับ B ให้ตรงกันนะครับ B เนี่ยผมเปลี่ยนเครื่องหมายเลยนะครับ B กลายเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ สอง คิว นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ สอง คิว นะครับ สอง คิว เนี้ยจะน้อยกว่า R นะครับแล้ว R เนี่ยจะมากกว่า S โอเคนะ นะครับแล้ว B ตัวนี้นะครับจะเท่ากับ สี่ พี นะครับ สี่ พี นะครับโอเคนะตอนนี้เราเจอ B กับ B เป็นตัวร่วมครับกรอบตัวร่วมไว้เลยครับ B บน B ล่างเท่ากันเพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายเท่ากับไว้ครับ โอเคนะ step ที่หนึ่งกับ step ที่สองเสร็จแล้วครับมาทำ step ที่สามคือจะตอบแล้วครับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ B ไม่เท่ากับ Q ครับ B ไม่เท่ากับ Q นะครับเขากำลังเสนอให้เราเดินจาก B ไปหา Q ครับอยู่ข้างๆกันเลยฮะ ได้มาข้างล่างท่านเห็นป่ะนะครับอยู่ข้างๆกันเราพบว่า B เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ สอง คิว นะครับเปิดเครื่องหมายเพิ่มเพื่อให้กลายเป็น Q เดียวจริงไหมให้เหมือนโจทย์ดังนั้นจึงต้องพูดความจริงออกมาว่า สอง คิว มากกว่า Q เดียวโอเคนะ จึงสามารถสรุปได้อีกชั้นหนึ่งเลยนะฮะว่า B มากกว่าอะไรครับ B มากกว่า Q ครับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง บอก B ไม่เท่ากับ Q ข้อนี้ตอบจริงครับ นะครับต่อครับข้อ หนึ่งจุดสอง ฮะ หนึ่งจุดสอง ครับ A นะครับ A น้อยไม่น้อยกว่าเปลี่ยนเครื่องหมายเลยเนาะนะครับ A ไม่น้อยกว่าเปลี่ยนเป็น A มากกว่าหรือเท่ากับ B บวก P นะฮะ B บวก P อ่านะครับอ่ะอันเนี้ยต้องแยกคิดละ ใช่ป่ะนะครับโผล่มาแบบเร็วมากนะครับมาให้เราแยกคิดกันแบบ รวดเร็วนะฮะอ่ะเราก็มาดูครับเราต้องแยกคิด A กับ B ฮะแล้วเราก็ต้องแยกคิด A กับอะไรอีกที A กับ P อีกทีหนึ่งนะอ่านะครับเราคิด A กับ B ฮะ A กับ B เห็นเห็นเลยอยู่ข้างๆกันเลยฮะ A เป็นไงกับ B ครับ A มากกว่า B ฮะ ชัดๆนะฮะต่อไปครับ A กับ P แล้วฮะ A มากกว่า B B เท่ากับ B ข้างล่าง B ข้างล่างเท่ากับ สี่ พี แสดงว่า A มากกว่า สี่ พี จริงป่ะ โอเคนะนะครับท่านจะพบว่า A เนี่ยมากกว่า สี่ พี นะครับถ้า A มากกว่า สี่ พี A ย่อมมากกว่า P เดียว ใช่ไหม นะครับถ้าวัด A กับ P นะครับก็จะได้ว่า A เนี่ยมากกว่า P เหมือนกันเลยนะครับดังนั้นตอนนี้จึงสามารถสรุปได้ว่า A เนี่ยเป็นตัวที่มากกว่าทั้ง B และทั้ง P ถ้าผมให้ A เป็นห้า ดูนะนะครับให้ A เป็นห้านะ แล้วผมให้ ให้ B เป็นสี่ นะครับแล้วบวกกับ P ให้ P เป็นหนึ่งแบบเนี้ย มันจะกลายเป็นห้ามากกว่าหรือเท่ากับห้าซึ่งมันจริงนะ โอเคไหม อ่านะครับต่อครับผมเอาใหม่ถ้าผมให้ A เป็นห้า นะครับผมให้ ผมให้ B เป็นสี่แล้ว P เป็นสามผิดกติกาไหม ไม่ผิด เพราะสี่และสามล้วนแต่ล้วนแล้วแต่น้อยกว่าห้าจริงป่ะ แล้วมันก็จะได้ว่าห้ามากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดกลายเป็นเท็จครับ จริงไหมอ่านะครับเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกท่านว่ามันจะจริงหรือเท็จก็ได้ ข้อนี้ นะครับเมื่อเราแทนค่ามาแล้วมันก็เลยกลายเป็น ไม่แน่ชัดนะครับ ต่อครับข้อสรุปที่ สองจุดหนึ่ง ฮะ สองจุดหนึ่ง นะครับ P น้อยกว่า E ฮะ P น้อยกว่า E เราต้องเดินจาก สี่ พี ไปหา E เลยครับ เดินได้ไหมครับ เดินได้เนาะอ่านะครับมาอาจจะไกลกันสักหน่อยแต่เดินได้ครับนะครับถ้าเราแยกเส้นทางเดินออกมาเนี่ยเราจะได้ว่า สี่ พี เท่ากับ B เท่ากับ B บนมากกว่าหรือเท่ากับ C บวก D แล้ว C บวก D เท่ากับอะไรฮะเท่ากับ E โอเคนะนะครับจึงสามารถสรุปได้อีกชั้นหนึ่งว่า สามารถสรุปได้อีกชั้นหนึ่งว่า สี่
ที่มากกว่า
สี่ พี เอาอะไรครับอันเนี้ย
มาก
มากกว่าหรือเท่ากับจริงป่ะนะครับข้อนี้เลยได้ว่า สี่ พี มากกว่าหรือเท่ากับ E โอเคนะแล้วโจทย์จะเอาแค่ P เดียวดังนั้นจึงต้องเปิดเครื่องหมายเพิ่มว่า สี่ พี มากกว่า P เดียว จริงไหมพอเปิดเครื่องหมายเพิ่มปุ๊บเครื่องหมายสวนครับข้อนี้ตอบ ไม่แน่ชัดครับ โอเคนะ ต่อครับ สองจุดสอง ครับ Q บวก C ครับ อ่ามากกว่า สอง บี ครับ อ่ามากกว่า สอง บี ครับ Q บวก C อ่ะไม่มีครับ สอง บี ก็ไม่มีครับ มีแต่ B เดียว โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้แยกคิดอีกแล้ว โอเคนะ แยกคิดอีกแล้วนะครับ เริ่มเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะ นะครับ แยกคิดครับ แยกคิดระหว่างอะไรบ้าง แยกคิดระหว่าง C กับ B ตัวหนึ่งละ แล้วก็แยกคิดระหว่าง Q กับ B อีกตัวหนึ่ง โอเคนะ นะครับ แยกคิดสองตัวนะครับ คิด Q กับ B ก่อนครับ อยู่ข้างกันเลยฮะ เมื่อกี้เราคิดมาทีแล้วด้วย เราพบว่า B เป็นไงกว่า Q เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยอะ B มากกว่า Q จริงป่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิด Q กับ B เนี่ย เราพบว่า B เนี่ยมากกว่ามากกว่า Q นะ โอเคนะครับ ต่อครับ ถ้าคิด B กับ C บ้าง คิด B กับ C หรือคิด C กับ B ก็ได้เหมือนกันนะ คิด B กับ C เราพบว่า B เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ C บวกอะไรฮะ C บวก D แล้ว C บวก D ยังไงยังไงก็ต้องมากกว่า C เฉยๆ จริงเปล่านะครับ ข้อนี้ต้องเปิดเครื่องหมายเพิ่มใช่ไหมนะครับ จึงสามารถสรุปได้ว่า B มากกว่าอะไรด้วย B มากกว่า C ด้วย จริงไหมนะครับ B มากกว่า C ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้นครับ ตอนนี้เราได้ทรัพยากรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองมาสมมุติตัวเลขดูนะครับ สมมุติค่าดูนะนะครับ R B เนี้ยผมให้เป็นห้า โอเคนะครับ แล้ว C เนี่ยนะครับ มันต้องน้อยกว่าห้าจริงป่ะนะครับ ให้ C เนี้ยเป็นสี่ก็ได้นะครับ แล้ว Q เนี้ยเป็นอะไรฮะ เป็นสามโอเคนะ ได้นะ บวกกันครับสี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดย่อมมากกว่าห้าซึ่งจริง แต่อย่าลืมว่าห้าคูณอะไรอยู่ฮะห้าคูณสองอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะต้องกลายเป็นสิบครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเจ็ดมากกว่าสิบมันจะเป็นเท็จครับ พี่เต้ยงั้นสมมุติเลขมันไปเยอะๆเลย ให้มันมากกว่า โอเคนะ เอาให้ Q เนี้ยเป็นหนึ่งล้าน แล้ว C เนี่ยเป็นสองล้าน สมมุตินะนะครับถ้า Q เป็นหนึ่งล้าน C เป็นสองล้าน B ต้องเป็นอะไรครับอย่างน้อยๆต้องเป็นสองล้านหนึ่ง จริงป่ะ นะครับโอเคนะเพราะยังไงยังไงมันก็ต้องมากกว่า มากกว่า C อ่ะจริงป่ะนะครับแล้วเอามาคูณสองอ่ะยังไงยังไงมันก็ต้องมากกว่าตัวข้างหน้าอยู่ดีจริงไหม เข้าใจที่ผมพูดไหมครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นตัวคูณยังไงก็มากกว่าตัวบวกครับนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับจะมาบอกว่าตัวบวกมากกว่าตัวคูณข้อนี้ตอบเท็จครับ ต่อครับ สามจุดหนึ่ง ฮะ D มากกว่า A ครับ D มากกว่า A เป็นไปได้ไหมฮะ A มากกว่าอะไร A มากกว่า C บวก D จริงไหมเพราะฉะนั้น A ย่อมมากกว่า D จริงป่ะแต่นี่บอก D มากกว่า A ข้อนี้ตอบเท็จครับ ง่ายๆโอเคนะนะครับต่อครับ สามจุดสอง ฮะ บี อาร์ ครับ น้อยกว่า สอง อี มาอีกละ เบื่อเบื่อ <laughs> นะครับ บี อาร์ น้อยกว่า สอง อี นะครับข้อนี้เนี่ยต้องแยกคิดระหว่าง B กับอะไรก่อน B กับ E ก่อนตัวหนึ่งจริงป่ะนะครับแล้วก็คิด R กับอะไรอีกตัวหนึ่ง R กับ E อีกตัวหนึ่งนะนะครับอ่ะเรามาคิด B กับ E ฮะ B กับ E เราพบว่า B เนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับ E จริงไหม โอเคนะนะครับอ่ะเก็บไว้เป็นทรัพยากรแรกเลยฮะ เก็บไว้เป็นทรัพยากรแรกเลยนะว่า B เนี่ยนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ E นะครับต่อไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสลับสลับดีกว่านะ สลับดีกว่าเอา E ดีกว่านะครับ E น้อยกว่าหรือเท่ากับ B แล้ว E เนี่ยนะครับกับ R นี่เป็นยังไงครับ วัดกันได้ไหม E กับ R วัดกันได้ไหมฮะ E เดินไปหา R ได้ป่ะ ไม่ได้ แล้ว R เดินไปหา E ได้ไหม ได้ป่ะ ก็ไม่ได้อีก จริงป่ะ เพราะมาเจอแหลมตรงบันไดเนี่ยทิ่มอยู่ ใช่ป่ะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นถ้าวัด E กับ R จะได้ไม่แน่นะฮะ จะได้ไม่แน่นะ อ่า นะครับ จะได้ไม่แน่ อ่ะ ท่านลองรวมร่างกันดูนิดนึงฮะ ถ้าเรารวมร่างกันแล้วเนี่ย เราพบว่า ถ้าเราจะเอา E เทียบกับ B เนี่ยนะ มันไม่แน่อะไรมากอะไรน้อยก็ได้ ใช่ป่ะ อ่า ถ้าเราถ้าเราให้ให้ E เป็นเป็นห้า แล้วเรากำลังจะให้ B มันมากมันมากกว่าห้านะ ให้ B เป็นเป็นหกก็แล้วกัน แบบนี้นะ ส่วน R กับ E เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ผมดูผิดนะครับ ขอโทษ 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 เอาใหม่ ถ้าวัด B กับ E B ต้องมากกว่า หรือเท่ากับ E จริงป่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเอาให้มันเท่ากันก่อนก็แล้วกันนะ เอาให้มันเท่ากันก่อน เอาให้ E เนี่ยเป็นห้า แล้ว B อ่ะก็เป็นห้าเหมือนกัน โอเคนะ แบบนี้นะ นะครับ อ่ะ ทีนี้ต่อครับ อ่า R เนี่ยนะครับ ถ้า R มาวัดกับ E เนี่ย มันกลายเป็นไม่แน่ไง R มันจะมากกว่าก็ได้ หรือ R มันจะน้อยกว่าก็ได้นะครับ ถ้าให้ R มันมากกว่า E นะ สมมุตินะ ถ้าให้ R มากกว่า E ให้ R เป็น เป็นสิบ มากกว่าห้าจริงป่ะ นะครับ แล้วห้าตัวเนี้ยต้องคูณด้วยสอง จริงไหมนะครับ มันจะกลายเป็นห้าสิบน้อยกว่าสิบ ซึ่งมันจะกลายเป็นอะไรทันที มันกลายเป็นเท็จ โอเคนะนะครับแต่สมมุตินะฮะถ้าหากว่าเราเอาใหม่นะครับเราให้ เราให้ R กับ E เนี่ย R มันน้อยกว่า E ก็แล้วกันเพราะ R กับ E มันไม่แน่ใช่ป่ะนะครับ R กับ E มันไม่แน่นะครับเราให้เราให้มันน้อยกว่าอ่าสมมุตินะถ้าเราให้มันน้อยกว่านะครับเราให้ R เป็นหนึ่งพอละ ได้ป่ะ ไม่ผิดกติกาเนาะ นะครับไม่ผิดกติกานะเพราะฉะนั้นห้าคูณสองได้สิบ นะครับห้าคูณหนึ่งได้ห้า สิบมากกว่าห้าเป็นอะไรครับ เป็นจริงครับ โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มันจะเป็นจริงก็ได้จะเป็นเท็จก็ได้นะครับข้อนี้มันก็เลยตอบไม่อะไรฮะ ไม่แน่ชัดนะครับ กินเวลาพอสมควรนะกับไอ้ข้อพวกนี้ นะครับ อ่า ต่อนะครับผมขออนุญาตลบฝั่งนี้ก็แล้วกัน
กลับมาถึงคุณผู้ชมแล้วเราจะให้หมดไก่
ต่อครับ อ่า สี่จุดหนึ่ง ฮะ สี่จุดหนึ่ง Q มากกว่า ซี อาร์ Q มากกว่า ซี อาร์ ครับข้อนี้เนี่ยเราต้อง ทำสองครั้งอีกแล้วจริงป่ะ นะครับคือทำ Q กับอะไร กับ C นะครับแล้วก็ทำ Q กับอะไรฮะ กับ R โอเคนะนะครับ Q วัด Q กับ C ครับ Q กับ C วัดกันได้ไหม รับประกันว่าวัดกันไม่ได้ เพราะต้องเปิดเครื่องหมายเพิ่ม แล้วมันจะสวน จริงป่ะ อ่านะครับเพราะฉะนั้น Q กับ C เนี่ยนะอ่าถ้าเราวัด Q กับ C เนี่ยมันจะไม่แน่นะฮะ ต่อไปวัด Q กับ R บ้างครับ Q กับ R เราพบว่า Q น้อยกว่า R จริงป่ะเพราะว่าขนาด สอง Q ยังน้อยกว่า R เลยอะ ใช่ไหมเนี่ยขนาด สอง Q เนี้ยยังน้อยกว่า R เลย นะครับเพราะฉะนั้น Q เดียวเนี่ย นะครับน้อยกว่าอะไรแน่นอน น้อยกว่า R แน่นอนอ่าได้แบบนี้แล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นครับ Q น้อยกว่า R ครับเอา R เป็นตัวตั้งก็แล้วกัน นะเอา R เป็นตัวตั้งนะ R เนี้ย R เนี้ยให้เป็นห้า โอเคนะครับและ Q เนี่ยน้อยกว่า R เนี่ย Q ให้เป็นสี่ก็แล้วกัน โอเคไหม นะครับแล้ว C อ่ะ C กับ Q เนี่ย ไม่แน่ บายบายไก่ อ่า Q กับ C เนี่ยไม่แน่จริงเปล่านะครับพอ Q กับ C เนี่ยไม่แน่ดังนั้นเนี่ย Q มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ C ได้หมดเลยจริงไหมให้มันมากกว่าก็ได้อ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนถ้าถ้าถ้าจะให้ถ้าจะให้ C มากกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นให้ R เป็นสิบดีกว่าดูง่ายดี โอเคนะตอนนี้เป็นสี่แล้ว C เนี่ยมากกว่าสี่ให้ให้ C เป็นห้า โอเคไหม นะครับท่านจะพบว่าอะไร ท่านจะพบว่า อ่าห้าคูณสิบได้ห้าสิบนะครับแล้ว สี่ก็คือสี่เฉยๆจริงเปล่าสี่มากกว่าห้าสิบย่อมเป็นไปไม่ได้ นะครับท่านลองแทนแทนแทนค่าดูนะไม่ว่าแทนค่าเลขไหนก็จะกลายเป็นเท็จไปหมดเลยข้อนี้ ดูง่ายๆดูยังไงรู้ไหมนะครับวิธีการคิดลัดนะ ไอ ซี อาร์ เนี้ย คือการเอาจำนวนเต็มบวกมาคูณกันจริงป่ะ ใช่ไหมนะครับเอาจำนวนเต็มบวกมาคูณกันแต่ Q เนี้ยคือแค่จำนวนเต็มบวกตัวเดียว จริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นไอตัวจำนวนเต็มบวกคูณกันยังไงยังไงก็ต้องย่อมมากกว่าไอตัวจำนวนเต็มบวกตัวเดียวเสมออยู่แล้วอ่ะ จริงป่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ Q มากกว่า ซี อาร์ ข้อนี้ไม่ต้องคิดก็ได้ตอนแรกอ่ะ นะครับตอบเท็จเลยก็ได้ เนาะแต่ผมชวนท่านพิสูจน์ให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นจริงนะนะครับ ว่ามันเท็จจริงๆไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นจริง นะครับ โอเคนะต่อครับอ่า สี่จุดสองครับ R ไม่ ไม่น้อยกว่า A นะเปลี่ยนเครื่องหมายเลยนะครับกลายเป็น R น้อย R ไม่มากกว่า A กลายเป็น R น้อยกว่าหรือเท่ากับ A นะฮะ R น้อยกว่าหรือเท่ากับ A R กับ A วัดกันได้ไหมครับ R กับ A วัดกันได้ไหม วัดกันไม่ได้ R อยู่นี่ฮะ A อยู่นี่ฮะ A เดินมานี่นะปรื๊ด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 เข้าไปหา R ไม่ได้ เพราะแหลมทิ่มอยู่ R เดินมาแค่ ถึงแค่ สอง คิว เท่านั้นเดินไปหา B ไม่ได้แล้วจริงเปล่า ข้อนี้เครื่องหมายสวนแบบชัดเจนเลยนะครับสวนทั้งสองทางเมื่อข้อนี้ตอบไม่แน่ชัดเลยนะครับเมื่อกี้ตอบเท็จนะ อ่านะครับ ต่อนะครับ ห้าจุดหนึ่ง ครับ A เท่ากับ E ฮะ A เท่ากับ E ไหมครับ ไม่มีวันครับ A ไม่มีวันเท่ากับ E แน่นอน เงื่อนนี้ A เป็นยังไงกว่า E ฮะ มากกว่า A มากกว่า E เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท็จครับ โอเคนะครับ ต่อครับ ห้าจุดสอง ฮะ B มากกว่า S ฮะ B มากกว่า S B วัดกับ S ไม่ได้จริงไหมครับ เพราะว่าเครื่องหมายมันสวนกันอยู่ โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบไม่อะไรฮะ อ่า ไม่แน่ชัดครับ ขอบคุณมากครับ